Classic Scrambler ในดวงใจเป็นคุณคุณจะเลือกอะไรไปดู
Royal Enfield Praram5 โชว์รูมและศูนย์บริการมาตรฐานครบวงจร พร้อมดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ และให้คุณสัมผัสความคลาสสิกในแบบที่เป็นตัวคุณ
ก่อนที่หลายคนจะดราม่าเรื่องราคากันผมบอกก่อนว่าราคาของรถ 2 รุ่นนี้มันไม่เท่ากันนะ 476,000 บาทกับ 265,000 บาท คุณเห็นอยู่แล้วว่าราคามันไม่เท่ากัน วันนี้เรามาดูกันว่าถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกแบบไหน ส่วนตัวผมมีคำตอบในใจอยู่แล้วสำหรับผม Royal Enfield Bear ก็เป็นที่น่าสนใจเพราะว่าข้อแรกคือมาใหม่ Scrambler จากโรงงานถึงแม้ท่อจะไม่ยกอันนี้ก็เป็นข้อที่ผมรู้สึกว่านิดนึงอ่ะคือมันน่าจะเป็นท่อยกมาจากโรงงานท่อยกคือท่อออกข้างล้อหน้า 19 หลัง 17 มาจากโรงงาน จอสี TFT มาจากโรงงาน ทรงรถสวยมาจากโรงงานแม้แฮนด์เดิมจะเตี้ยไปหน่อยและโช้คก็แข็งไปนิดนึงแต่สนนราคาจำหน่ายของเขา 265,000 บาท คุณเป็นเจ้าของมันได้ง่ายมากๆและในตัวเวอร์ชันใหม่ๆเขาปรับลดน้ำหนักของตัวรถลงค่อนข้างเยอะทำให้ตัวรถเบาลงขี่ง่ายขึ้นเกียร์เข้าง่ายขึ้น smooth ขึ้นข้อดีของเขาเยอะมากๆกับราคาจำหน่าย 265,000 บาท
Triumph Praram5 และ Triumph Central Bangkok โชว์รูมจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Triumph ทุกรุ่น และศูนย์บริการครบวงจร พร้อมดูแลทุกการขับขี่ด้วยอะไหล่แท้และทีมช่างผู้เชี่ยวชาญจาก Triumph
กับอีกหนึ่ง branding ที่มีชื่อเสียงมายาวนานพอๆกัน แล้วก็ใช้คำว่าหรูหราหมาเห่ามากๆ มันหรูหรายังไงอะเหรอ มันหรูหราตรงที่ถ้าเกิดคุณเห็นตามหนังฮอลลีวูดคุณจะเห็นได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นเจมส์บอนด์ก็ขี่ Triumph โอเวนเกรดี้จาก Jurassic World ก็ขี่ Triumph กับเจ้า Raptor ของเขา นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม Triumph แม้จะมีราคาจำหน่ายที่มากกว่าราคาอยู่ที่ 476,000 บาท แต่เขามีของดีที่คุณต้องเข้าใจว่าเฮ้ยที่เขาขายราคาเนี่ยเขาขายเพราะว่า branding เขาขายเพราะว่าของที่เขาให้มาเขาขายเพราะว่าดีไซน์ของเขา material ของเขาส่วนประกอบต่างๆของเขาผมชอบอย่างหนึ่งของเจ้า Scram 900 ตรงที่เขาจัดทรงมาให้จากโรงงานแล้วท่อคุณจะเห็นได้เลยว่าท่อยกออกข้างนี่เลยสวยๆเลยนึกออกไหมทรงรถ handlebar ปั๊มเบรกเป็นกระปุกลอยด้านบนปั๊มหน้าเป็น Brembo ข้างเดียวหรืออะไรอะอกล่างต่างๆคือด้วยทุกอย่างมันประกอบออกมาเป็น Scrambler ที่ทรงมาลงตัวจากโรงงานเลยอะนึกออกไหมแต่ว่าคุณก็อาจจะต้องยอมจ่ายในราคา 476,000 บาทแต่คุณลักษณะที่ดีของเขาก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันแตกต่างกว่าจริงๆและอย่างที่ผมบอกถ้าคุณอยากหล่อแบบเจมส์บอนด์หรือว่าโอเวนเกรดี้คุณก็จะต้องเลือก Triumph Scrambler 900
ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของเรา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PlayfulRide และเพจ PlayfulRide กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา PlayfulRide
พูดถึงทรงรถกันสักนิดนึงก็อย่างที่รู้กันว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เอามาเนี่ยวันนี้มันคือรถ Scrambler หน้า 19 หลัง 17 แต่ว่าถ้าเกิดคนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบรถสูงมากๆ หรือว่าไม่มั่นใจเท่าไหร่ คุณอาจจะเลือก Triumph Scrambler 900 เพราะ ground clearance เขาไม่สูงมาก นั่นทำให้ความสูงโดยรวมของรถเนี่ยไม่สูงจนเกินไปคุณเห็นไหมทรงรถมันก็จะแบบว่าพอดีพอดีได้ทรง Scram หน้า 19 หลัง 17 แต่ตัวรถไม่สูงจนเกินไปนะทุกคน แล้วก็ความรู้สึกว่าเวลาเรานั่งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ย handlebar เอยอะไรเอยมันรู้สึกกระชับกว่า ข้ามฝั่งไปดูกับเจ้า Royal Enfield Bear กันบ้าง เจ้าหมีคลุกฝุ่นของเรา แน่นอนว่าเราเคยทำรีวิวไปแล้ว ground clearance ของมันจะค่อนข้างสูงกว่าพอสมควรคุณจะเห็นได้เลยว่า ขาเนี่ยเมื่อกี้ขายืดไม่สุดตอนนี้ขาต้องยืดสุดแล้ว เพราะว่า ground clearance ของเขามากกว่าตัวรถของเขาสูงกว่า นั่นทำให้ความรู้สึกเวลาเรานั่งเราอาจจะรู้สึกว่ารถมันสูงสักนิดนึงกับอีกหนึ่งจุดที่ผมไม่ชอบก็คือทรงแฮนด์ของเขา มันจะรู้สึกว่ามันกลมๆหน่อย แต่โดยรวมแล้วทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่ว่า มันมีอะไรดีกว่ากันหรือยังไงนะ อันนี้คือเราก็ไม่ได้มาชี้นำแต่ว่าถ้าคุณกำลังเลือกรถคลาสสิก Scrambler สักหนึ่งคัน ผมมองว่า 2 รุ่นนี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคุณ เพราะว่ามันดูคลาสสิกจริง ๆ แล้วมันเป็น Scrambler ที่มาจากโรงงานก็คือหน้า 19 หลัง 17 จริง ๆ และทั้ง 2 รุ่นก็คือคลาสสิก Scrambler ที่มาจากโรงงานที่ให้ความรู้สึกคลาสสิกและ Scrambler จริง ๆ ถ้าคุณยังตัดสินใจเลือกไม่ได้ คุณแวะมาดูที่โชว์รูมเขาก็ได้ Triumph พระราม 5 กับ Royal Enfield พระราม 5 ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้ง 2 โชว์รูมมาก ๆ ที่เอารถ 2 รุ่นมาให้เราดูกัน อย่างที่บอกอย่าเพิ่งดราม่ากันไปว่าราคามันไม่เท่ากันอย่างงู้นอย่างนี้ เราอาจจะใช้คำว่ามันเป็นรถคลาสสิก Scrambler เหมือนกัน ส่วนคุณจะเลือกอันไหน หรือคุณจะเหมาะกับรถแบบไหน อันนั้นคุณต้องเป็นคนตัดสินใจเอง ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง PlayfulRide ไว้ด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญของวงการมอเตอร์ไซค์